สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนแล้วเนาะค่ะทั้งในและต่างประเทศ กะ บ่ค่อยกล้าเว้าหน้ากล้องเพราะปานใดหรอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ ก็ ก็สิเว้าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อน่ะก็ถูก คอมเมนต์รุนแรงอหย่างแน่จังซี่นะจ้ะพี่น้อง มันก็หลายเทื่อแล้วล่ะจ้ะ ก็ บ่ลองมาเป็น YouTube เบิ่งเนาะจ้ะเนาะผู้ที่เพิ่นเก่งเก่งๆน่ะ ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งจ้ะมาถ่ายคลิปนำกันเบิ่ง ยายว่าสิพาไปถ่ายเนาะจ้ะ สิพาไปเลาะไปถ่ายเบิ่งมันสิเป็นแบบจังไดนะจ้ะ ที่หนักเนี่ยจ้ะคอมเมนต์เข้ามาด่าพร้อมแหมพี่น้อง ด่ายายบาดยายบาดก็ด่าขึ้นนะค่ะ ดีมากก็ดีขึ้น ด่ามากก็ด่าขึ้นคือกันจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์ดีก็ดีอะจ้ะคอมเมนต์บ่ดี บางเทื่อมันก็อดบ่ได้นะจ้ะ ก็มีตอบโต้แน่ ก็อยากให้คอมเมนต์ไปในทางที่ดีแหละจ้ะพี่น้อง บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งจังซี่นะจ้ะเข้ามาแล้วบ่มักก็ต้องบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องคอมเมนต์จังซี่ก็บ่ได้ว่ากันนะจ้ะ แต่ถ้าคอมเมนต์ด่านี่ก็ บอกเลยค่ะว่าบ่บ่จงไว้คือกัน เบิ่งปากเบิ่งปากไว้โลดจ้ะเนี่ยปากแบบนี้ล่ะจ้ะเนี่ยบ่ยอมแพ้ผู้ใดคือกัน ถ้าดีมากก็ดีตอบคือกันนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ที่เห็ดเห็ดของเราที่ได้มามื้อนี้นะจ๊ะเนี่ย ก็ได้สองกระตาพี่น้อง เป็นเห็ดผึ่งแดง อันนี้เป็นผึ่งแดงข้ามนะจ๊ะ แล้วก็เห็ดผึ่งแดงขาลาย มันสูนแม่พี่น้อง ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งจังซี่นะจ๊ะบ่ต้องคอมเมนต์เข้ามาแบบจังซี่ดอกก็ก็บ่ได้ว่าเนาะ ก็ ขอบคุณผู้ที่เพิ่น มีแต่ความหวังดีให้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าไลน์มาก็ไลน์ตอบคือกันเด้อ ปากแบบนี้ก็บ่ได้จงผู้ใดคือกันเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ว่าถ้าคอมเมนต์ดีก็ ก็ดีล่ะจ้ะก็ก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นเนาะ ก็แค่ว่าถ้าเพิ่นบ่มักก็เพิ่นกดผ่านไปก็บ่ต้องเบิ่งจังซี่นะจ้ะ ถ้าคอมเมนต์เข้ามาด่ายายวาดก็ด่าตอบคือกัน ด่าเป็นคือกันเด้อจ้ะเด้อสิบอกไว้ <laughs> ด่าเป็นอยู่เด้อจ้ะด่าคนน่ะ เนี่ยจ้าพี่น้อง แต่สิพาพี่น้องเก็บเห็ดออกนะจ้าเนาะ เห็ดที่เฮาได้มามื้อนี้นะจ้าเนี่ย มันจะดอกงามๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ วันที่สิบแล้วจ้า วันที่สิบเดือนธันวาเนาะ คลิปใหม่นี่ล่ะจ้าเนี่ย เก็บมื้อนี้ล่ะ เก็บช่วงเช้าเนาะจ้า เขามาเบิ่ง เขามาตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเรามาเห็นคอมเมนต์หนึ่งโมโหหิวพร้อมเลยจ้าพี่น้องข้าวเช้าบ่ทันได้กินเนาะ จนปานนี้แล้วยังได้กินข้าวไหมจ้า คลิปก็บ่ทันได้ต่อลงเลยพี่น้อง ตอบคอมเมนต์อยู่ ไปเห็นคอมเมนต์โอ้ ขอด่าขึ้นเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ายายวาดเฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดคลิปด่าคนเนาะจ้า เก็บเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> มักก็เบิ่งบ่มักก็บ่เบิ่งจ้า เท่านั้นตัว แต่ว่าเขามาด่าก็ด่าคืนคือกันแล้ว ก็บ่ได้จงหรอกเด้อจ้า แต่เก่งก็มาเฮ็ดคลิปนำกันเด้อจ้าเด้อ มาโลด ยายวาสนาก็อยู่บ้านโนนม่วงนี่ล่ะ ตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพลนี่ล่ะจ้า ถามไผก็รู้จักอยู่แต่บ้านโนนม่วงนะ มียายวาดผู้เดียวล่ะอยู่บ้านโนนม่วงเนี่ยจ้า <laughs> มาเข้ามาสิพาไปเฮ็ดคลิป มาถามเบิ่งจ้าสิพาไปเฮ็ดคลิปอันผู้เก่งนะ เป็นจังได คอมเมนต์ด่าหมู่คือด่าเก่งแท้ ก็บ่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอกพี่น้อง มันใจหายมันทนบ่ไหวอีหลีมันก็ต้อง อันนี้แน่เนาะจ้าเนาะ บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันบ่ฮู้จักฮอดนิสัยกันจั่งใดมาด่ากันเนาะ ตะงึดบ่คนน่ะ อย่างที่บอกแหละจ้า มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เท่านั้นแหละจ้าแต่บ่มักก็บ่ต้อง เบิ่งก็เท่านั้นตัวนะจ้าเนาะ แต่ละคลิปซั่วเขาสิได้มา สร้างสรรค์ มันก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง ย่างหาคลิปเขาก็บ่ได้กินเด้จ้าทั้งมื้อ นี่แหละจ้ะพี่น้อง มันโดนหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ก็เลย ขึ้นแหน่จักหน่อย บางเที่ยก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรู้จักอะจ้ะ เบิ่งชื่อเพิ่นบ่พี่น้อง อันนี้จดมาเด้อชื่อผู้หนึงเด้อจ้ะนี่เด้อเป็นภาษาอังกฤษยายวาดปึกจ้ะอ่านบ่ออกดอกภาษาอังกฤษนะซอยอ่านให้แหน่ แต่ว่ากลับหัวกลับหางบ่เนี่ย ตั้งแต่เขียนก็อ่านออกบ่พุ่นน่ะจ้ะเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษเนาะ อ่านก็บ่ออกดอกจ้ะ นี่ล่ะ จ้ะ เดี๋ยวยายวาดสิเก็บเห็ดออกจากกระต้านี่เนาะจ้ะเนาะ ได้หน่อยได้หลายได้ของแท้ๆนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดไลฟ์สดบ่เป็น ก็เลยสิเฮ็ดคลิปสั้นๆพอให้พี่ให้น้องรู้จักเนาะจ้ะเนาะ ได้รู้จักนำกัน ก็บ่เคยคิดหลายกับผู้ใดนะ <laughs> เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ไว้ให้เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะจ้ะเนาะ ก็คือ บ่ได้เฮ็ดคลิปด่าผู้ใดเพิ่นมักด่าถึง โรคจิตบ่ คนเฮานี่ก็แปลกเนาะ บ่เคยรู้จักกันว่านี่แหมมาหาด่ากันได้จั่งใด ด่าก็ด่าคืนแหล้วบ่ได้จงเด้ หลายคลิปเลยจ้ะพี่น้อง ผู้คอมเมนต์เข้ามาลางเทื่อยายวาดก็ต้องบล็อกไปเนาะจ้ะ บ่กล้าตอบบ่กล้าอิหยังเพิ่นบางเทื่อ ก็ต้องบล็อก ไว้เพิ่นเห็นเอาแต่ว่าเทื่อนี้มัน มันจงไว้บ่ได้พี่น้องมันหลายเทื่อหลายมันก็ เสียความรู้สึกนะ ความอดทนของเรามีขีดจำกัดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดเด้อจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปอาชญากรรม <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปโกงไผ มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามเท่านั้นแหละเนาะจ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าโกงคนน่ะนะ บ่ต้องเอาไว้พี่น้อง ยายวาดละผู้หนึ่งบ่มัก จ้ะเอา ได้จมซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจังค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอฝากบอกว่าผู้ที่เพิ่นเก่งๆนะจ้ะเขามาเฮ็ดคลิปนำกันมาเขามาเป็น YouTube นำกันลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิหนึ่งสองสามคัดอีหยังนี่บ่ประมาณนี้บ่ ซูมเข้าไปจังใด ประมาณจังใดเนาะจ้ะพี่น้องกว่าสิได้แต่ละดอกนี่เนาะตั้งแต่ย่างหานี่เฮาก็เศร้าว่าซั่นต่อไป เมื่อยแล้วพี่น้อง หาทั้งเทียฟ้าวก็ ก็สั่นก็สายก็ไล่ไปแน่เนาะจ้ะภาพก็ได้ ทั้งเมื่อยพร้อมล่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีความหวังดีให้เนาะจ้ะเนาะ ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขให้เจ้าของอยู่นี่ล่ะ ก็ ตอบคอมเมนต์เองต่อคลิปเองถ่ายทำเองพี่น้อง เฮ็ดเองเบิด เป็นแม่บ้าน <laughs> พี่น้องก็คิดเอาแล้วจ้ะ คลิปก็ไปหาเองถ่ายทำเองอะพี่น้องตอบคอมเมนต์เอง มาตัดต่อมาลงเองจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางเที่ยมันก็ซีเรียสอยู่เด้คนเฮา เวียกงานประจำสิก็หลายอยู่ อืม บางเที่ยก็ทนได้แหละพี่น้องถืกด่าก็ได้ก็ทนได้อยู่ แต่ว่าบางเทื่อถ้าทนบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เฮ็ดให้ถูกใจทุกคนมันก็เฮ็ดยากอยู่แล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่ใจเจ้าของก็ยังเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของอยู่ลางเทื่อ อ่ะจ้ะ ก็สิจ่มให้พี่น้องฟังซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดออกจากกระตาสองกระตานี่ก่อนพี่น้อง สั่น <laughs> ถืกด่าละสั่นยายวาด บ่ได้สั่นถอยได้จ้ะพี่น้องสั่นสู้ เป็นคนอ่อนซ้อนคนดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าไลน์มากก็ไลน์ตอบคือกันเป็นคนจั่งสั่นแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่าคนดีก็ ยอมเพิ่นอยู่จ้ะ หักบูชาเพิ่นพุ่นละคนดีเนาะเฮาก็ บ่กล้าลบหลู่คนดีแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่ดีมายายวาดก็ บ่ได้จงคือกันละจ้ะ ฝากบอก ถ้าบ่มัก ก็บ่ต้องกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้เนาะจ้ะ ถ้าบ่มักเปิดเบิ่งแล้วก็คลิกหนีโลดจ้ะพี่น้องบ่ต้องเบิ่งหัวมันถ้ามันเฮ็ดบ่ดีอะเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะถ้าคอมเมนต์ด่าเข้ามาก็ <laughs> คอมเมนต์ด่าตอบคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะจังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ที่ เพิ่นให้กำลังใจโดยดีตลอดมานะจ๊ะเนาะ มีติมีชมก็บ่ได้ว่านะจ๊ะพี่น้องก็พยายามปรับปรุงไป แต่ว่าถ้าด่าก็ด่าตอบไปคือกันแล้วนะจ้ะพี่น้อง จ้ะจั่งค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปด่าตอบคนนี่ก็พอส่ำนี้นะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณสวัสดีค่ะ